เครื่องนี้เรียกเครื่อง ram press นะครับ ใช้ ขึ้นรูป ด้วยไฮดรอลิกอัดดิน ให้เป็นชิ้นงาน สามารถขึ้นรูปชิ้นงานที่ มีทั้งสมมาตรและไม่สมมาตร สมมาตรคือที่เป็น แบบนี้นะครับ ตรงๆหรือเป็นแฉกแบบนี้ และตัวอย่าง เช่นใบคะน้าแบบนี้นะครับ ไม่สมมาตร เครื่อง ram press ใช้ในอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา แต่ก็ยังเป็นอุตสาหกรรมขนาดกลาง สามารถขึ้นรูปได้ มากกว่าหลักร้อยก็คือหลักพันอาจจะหลักพันหรือ2,000แล้วแต่ ราคาเครื่องจะมีราคาแพงกว่า ของตัว jigger นะครับ ตัว jiggering ราคาถูกกว่า ปริมาณงานที่ได้น้อยกว่า จำนวนโมลของ jigger หนึ่งตัวต้องใช้โมลตัวเพื่อให้ได้ จำนวนของที่มากต่อวันหลักร้อย เพราะฉะนั้นจะมีโมลก็เป็นหลักร้อยด้วยเช่นกัน ส่วนตัวนี้ ใช้โมลตัวเดียวนะครับ ขึ้นรูปได้ทั้งวัน เพราะฉะนั้น ผลผลิต ของการได้สินค้าขึ้นมาก็จะสูงกว่า jiggering ทีนี้มาดูส่วนประกอบนะครับ ส่วนประกอบ ก็คือจะมีชุด control ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ ระบบไฟฟ้า ชุดระบบลมนะครับ ท่อสีดำ ท่อสีส้ม ตัวลม จะต่อจากปั๊มลม เข้าโมลนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวโมล จะถูกหล่อเลี้ยงด้วยน้ำ ข้างในตัวโมลตัวนี้ จะมีไส้ไก่ แบบนี้นะครับ เป็นทางผ่านของท่อลมที่อยู่ในโมล สุดท้าย ก็ต้องเป็นระบบ safety เนื่องจากมีระบบไฮดรอลิก จำเป็นต้องมีระบบ safety เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่งั้นอาจเกิดบาดเจ็บหรืออันตรายได้ ตัว safety ของเครื่องนี้จะมี2ตัวคือตัวที่ ป้องกัน หลักถ้ามีมือเข้าไปเครื่องจะหยุดทำงาน กับสวิตช์ จะมี2ตัว เป็น safety ถ้ากดตัวใดตัวหนึ่งจะไม่ทำงานต้องกด2ตัวเครื่องจึงจะเริ่มทำงาน แท่นสีเหลือง คือแท่นตั้งระดับ ความหนาของชิ้นงาน อันนี้จะแสดงท่อลมที่อยู่ในนี้นะครับ จะมีลมออกมาได้ทั้งบนและล่าง หลักการทำงานของเครื่องนี้ก็คือเมื่อนำดินใส่ลงไปที่ตรงกลางของโมน นะครับ หลังจากใส่ลงไปแล้วเครื่องจะกดลงมานะครับ กดเสร็จ ตัว ลมจะดันลมออกเพื่อให้ชิ้นงานหลุดออกจากโมนแล้วก็เลื่อนขึ้นไปจนถึงโมนด้านบน พอขึ้นไปสุดลม ในตัวโมนก็จะ ทำงาน แล้วก็ต้องหาอุปกรณ์รับมารับ เป็นพวกแผ่นไม้ รับชิ้นงาน เราจะมาลองทำงาน ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนหนึ่งครั้งนะครับ กด on นะครับ แล้วก็กด ตุ่มเขียว2ตุ่ม เรามาลองขึ้นรูปกันดูนะครับอย่างแรก ทำการเตรียมดิน ให้มีขนาดเพียงพอต่อการอัดขึ้นรูปหนึ่งครั้ง อันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบกิโลนะครับ จากนั้น นำฟองน้ำชุบน้ำ ชุบ โมนทั้งด้านบนและด้านล่าง เพื่อให้มีความชื้นในการดันชิ้นงานออก นะครับ โดยเครื่อง ลูกบิดไปที่ออโต้ กดทำงาน นำแผ่นไม้ลงไปรองรับ เสร็จเรียบร้อย ดินก่อนขึ้นลูกของ เครื่อง Ram Press นะครับ จะมีความแข็ง ปกติควรจะมากกว่าดิน jigger นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นใช้ในลักษณะการกดรีดดินจากบน ลงล่าง บีบเข้าหากันส่วนตัว jigger จะเป็นการรีดในแนวตั้ง อันนี้จะรีดในแนวนอน หลังจากได้มาแล้วนะครับ จุดที่เป็นปีกครับ สามารถฉีกออกได้เลย แล้วก็ทำการจัดแต่งให้อยู่ในระดับ ถ้าเป็นดินอ่อนนะครับ ตัวชิ้นงานที่ได้ออกมา มันจะแบะลงลู่ลงทำให้ไม่เป็นทรง